ถ้าเป็นเรื่องเสื้อผ้าค่ะไม่มีพี่นิวจะบอกว่าใส่ไปเลยโชว์ไปเลยไป
อืม
ใส่ชุดว่ายน้ำเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ทะเลใส่ชุดว่ายน้ำอ่ะใส่เลยเดี๋ยวนิวถ่ายรูปให้แต่เป็นหนูเองที่ไม่เอาหนูไม่ถ่ายหนูไม่ใส่แต่ถ้าเป็นเรื่องนิสัยอย่างเงี้ยค่ะเราพี่นิวจะบอกเสมอว่ามีอะไรคุยกันพูดกันตรงๆ
อืม อืม
ขี้หึงไหม
ไม่เวลาแบบมี love scene เวลามีอะไรเงี้ยครับนี่บอกเลยว่าให้เล่นให้เต็มที่เลย
เต็มที่เลย
ทำไมไม่ห้ามพี่บ้างล่ะทำไมไม่ห่วงพี่บ้างล่ะห้ามสิห้าม
โอ้ยเสียงดังขึ้นแล้ว
แบบ
แต่เลิกกันแล้ว
ไม่เคยห้ามเลยอะไรเงี้ยครับแบบ
อ๋อเขาเป็นคู่ที่ลงตัวนะคะ 12 ปีแล้วใช่ไหมคะกับความ
เออ
ค่ะ
สัมพันธ์นี้
12 ปีที่อยู่กันมาด้วยความสุขสงบ
มี
มีเบื่อกันไหมคะ
สงบ
เออมีเบื่อบ้างไหมคะ
เบื่อทุกวัน
ฮะ
เบื่อทุกวัน
เบื่อทุกวันนี่คนนี้ พูดจนแบบมันกลายเป็นคำหนึ่งที่พูดติดปากแล้วครับ
เบื่อพี่นิวเหรอ
ทำไมอ่ะ
แต่ทุกคนดูหน้าแบบว่า
แต่ผมไม่เข้าใจตอนแรกผมก็จะอย่างเงี้ยครับว่าเบื่อ
ค่ะ
แต่ผมเคยพูดกับเขาแล้วว่าวันหนึ่ง พอหนูโตขึ้นหนูก็จะเริ่มรู้สึกว่าผมน่าเบื่อเพราะว่าผมเหมือนเดิมทุกวันผมแบบทำทุกอย่างเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรที่มันตื่นเต้นเร้าใจอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่าไม่จริงหรอกหนูจะเบื่อได้ยังไงพอ3 ปี 4 ปีผ่านไปเขาเริ่มรู้สึก ว่าเขาแบบเบื่อ
คือความเหมือนเดิมที่มันเป็นความธรรมดา
ใช่ค่ะ
ทุกๆวัน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ใช่
และในวันที่เบื่อบอกกันไหมคะ
มันเป็นคำพูดเหมือนเวลาเราแบบงั้นก็เลิกกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นคำพูดหนูมันเป็นคำพูดแบบปกติของหนู
ใครพูดเนี่ย
อืม
แบบงั้นถ้าเป็นอย่างนี้ก็เลิกกันไปเถอะมันเป็นคำพูดที่หนูเข้าใจค่ะว่าเราไม่ควรพูดเป็นคำพูดที่แบบเป็นคนไม่มีสติพูดอะค่ะเป็นคำพูดในวัยแบบ20ต้นๆตอนรักกันแรกๆเนี่ยพี่นิวก็จะบอกหนูอย่างที่พี่นิวพูดอะค่ะว่าเดี๋ยววันหนึ่งหนูก็ต้องเบื่อเขาหนูจะบอกหนูจะเบื่อพี่ได้ยังไงคือเขาก็เป็นคนแสนดีคนหนึ่งเวลาหนูมีแฟนคบใครหนูก็คบนาน
อืม อืม ค่ะค่ะ
หนูไม่เบื่อหรอกหนูก็รักพี่แหละอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขาก็ยังยืนยันเขาบอกว่าวันหนึ่งอะ หนูจะโตขึ้นแล้วหนูจะเปลี่ยนไปหนูก็บอกว่าบ้าหนูจะเปลี่ยนไปได้ยังไงคือเราก็ยังเป็นคนที่มั่นคง
ค่ะ
ในความรักเราก็มั่นใจของเราอะไรเงี้ยเราก็คบกันไปเรื่อยๆคบกันไปเรื่อยๆจนวันหนึ่ง หนูเดินไปบอกเขา ว่าหนูว่าวันนั้นมันมาแล้วหนูไปบอกเขา
นิวตกใจไหมเอาจริง
ว่า
ตกใจครับตกใจแต่มันคือสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วมันจะเกิดขึ้น
แต่ที่หนูเดินไปบอกเนี่ยประมาณ10 ปีนะคะ
10 ปี
ใช่ค่ะไม่ใช่ช่วง
อืม
3-4 ปีหรือ5 ปีหรือ7
ค่ะ
ปีหรืออะไรเป็นช่วงที่ยาวนานมามากแล้วแล้วก็
อืมอืม
วันนั้นที่เราถึงขนาดเดินไปบอกมันต้องไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นวันนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
มันต้องเกิดขึ้นมาพักหนึ่งละ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกับมวล
ตรงนั้นใช่ไหมคะ
ความรู้สึกนั้น
อืม
คือทุกวันนี้หนูยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เลยว่าหนูเป็นอะไร แต่ความรู้สึกตอนนั้นน่ะคือหนูเฟลเรื่องงานด้วยเรื่องส่วนตัวอะไรต่างๆแล้วก็มี plan ที่จะบินไปเรียนต่อต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอมัน fail ไปเรื่องนึงอะค่ะ มันนอยไปหมดเลย
มันล้มทั้งกระดาน
เหมือนใช่ค่ะฉันอยากอยู่คนเดียวแล้วฉันไม่อยากมีใครแล้วอะฉันอยากจะบินไปเดี๋ยวนี้พรุ่งนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะไอความรู้สึกเนี้ยมันเริ่มก่อตัวขึ้นก่อตัวขึ้นเรื่อยๆก่อตัวขึ้นเรื่อยๆจนพี่นิวเขาก็รู้สึกได้ว่าหนูอะเฉยชากับเขาหนูดูไม่ค่อยใส่ใจเขาเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ
ปกติถ้าพี่นิวเขามาเขาจะมาหาหนูทุกวันที่บ้านแล้วหนูก็จะโทรตามเขาว่าพี่อยู่ไหนถึงยังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่โทรตามเขาพอมันเริ่มมีกลิ่นอายค่ะเราก็คุยกัน พอเราคุยกันหนูก็บอกเขาว่าโอเควันนั้นที่พี่พูดอะหนูว่าหนูรู้สึกแล้วเขาก็ถามคำเดียวว่ายังรักพี่อยู่ไหม
อืม
หนูบอกว่ารัก แต่หนูไม่อยากมีใครซึ่งหนูยังไม่รู้เลยว่าหนูเป็นอะไร
อืม
แต่คือหนูเฟลไปทุกอย่างทุกอย่างหนูไม่อยากมีอะไรแล้วหนูแบบ ไม่อยากอยู่บ้านอยากจะไปอยู่คนเดียวอยากอยู่คนเดียวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหนูยังไม่รู้เลยว่า ความรู้สึกนั้นอะมันคืออะไร
แล้ววันนั้นเรารับมือกับไอ้ความไม่รู้ของเรายังไงอะไรเงี้ย
หนูบอกเขาว่าหนูอยากเลิกบอกเขาเลยแต่เขาก็ยังคีปความสัมพันธ์เราอยู่พี่นิวเขาก็สู้มากเลยเขาก็แบบพยายามมาหาเราทุกวันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งเขารู้สึกได้ว่าหนูไม่เอาอะไรแล้วจริงๆสายตาหนูหรืออะไรหนูเปลี่ยนไปเราก็ตกลงกันนั่งคุยกันจริงจัง
ดีๆ
ดีๆค่ะไม่มีการทะเลาะอะไรกันทั้งนั้นค่ะ
ค่ะ
ก็คุยกันอย่างดีๆเขาก็ยอมที่จะเลิกกับหนู
เอาจริงๆนะวันนั้นน่ะ พูดแบบไม่ต้องเขินเลยก็ได้นะมันไม่รักแล้วมันพร้อมที่จะเสียไหม
ค่ะ ก็อย่างที่เขาถามว่ายังรักพี่อยู่ไหมหนูใจหนูว่ายังรักอยู่คือหนึ่งเราไม่ได้มีใครอะค่ะเราไม่ได้มีมือที่สามหรือเราไม่ได้มีใครมาทำให้เราเปลี่ยนไปแต่หนูอะเปลี่ยนไปเองด้วยตัวหนูเองคือพี่นิวเขาอยู่เฉยๆแต่หนูอะเป็นอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือหนูแบบจะไปไหนก็ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหนูเป็นอะไรสุดท้ายเขายอมงั้นเราเลิกกัน
วันนั้นถือว่าอกหักปะ
มันยังไม่รู้สึกอะไรเลยครับพี่อันยังไม่รู้สึกเลยว่าความรู้สึกตรงนั้นมันจะเรียกเป็นคำพูดว่าอะไรครับแต่มันก็แบบเราคงต้องยอมรับมันให้ได้เพราะว่าผมก็เคยบอกเขาเองว่าถ้าวันหนึ่งรู้สึกว่า
อืม
ไม่ใช่ก็เดินมาบอกกันดีๆ
อืม
ค่ะ
แล้วก็คุยกัน
ใช่ค่ะ
ย้อนกลับไปทำไมวันนั้นที่นิวเคยบอกว่าเดี๋ยวค่อยดูสิวันหนึ่งก็จะเบื่อพี่ทำไมพูดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นนะคะมันมีความรู้สึกอะไรหรือมันมีวิธีคิดอะไรหรือ
คือผมโตกว่าน้องแล้วน้องยังเด็กอยู่แล้วสิ่งที่ผมผ่านมามันทำให้ผมเรียนรู้ว่าความต้องการความรักมันเปลี่ยนไปตามช่วงเวลาตามอายุเราในช่วงแต่ละวัย
ค่ะ อื ม
แล้วผมผ่านมันมาแล้วครับช่วงเด็กๆก็จะเป็นแบบ puppy love อยากเจอกันทุกวันอีกสักพักหนึ่งก็จะเป็นการมุ่งมั่นกับการทำงานต่อมาก็จะต้องสร้างครอบครัวต่อมาก็จะวางแผนการใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็เกษียณแล้วก็อะไรเงี้ยครับตอนที่ผมคุยกับน้องเนี่ยผมผ่านช่วงนั้นมาพักหนึ่งแล้วแต่น้องอ่ะยังไม่เคยเจอเหตุการณ์ได้เรียนรู้ได้ใช้ชีวิตด้วยตัวเองเขาโตขึ้นเรียนรู้อะไรมากขึ้นมุมมองความรักเขาคงเปลี่ยนไปวันนั้นผมอาจจะไม่ใช่คนที่เขาต้องการก็ได้
ตอนที่นาวบอกเลิก เราร้องไห้ไหมคะ
ร้องค่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าหนูก็ยังหาคำตอบจนทุกวันนี้ไม่ได้ว่าหนูเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
มันมีช่วงนี้แหละค่ะที่เขามีการแชร์กันถึงความสัมพันธ์ประเภทหนึ่งคือรักนะแต่ไม่รู้จะไปยังไงต่อกับความสัมพันธ์
รักนะใช่ใช่ใช่ค่ะ
มันเหมือนกับชีวิตของเรามันราบเรียบจนกระทั่งบางคนอ่ะไม่เข้าใจเลยว่าความราบเรียบนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดชีวิตของคนเหมือนคนขึ้นรถไฟเหาะจริงๆนะคะแต่คนที่อยู่อย่างเงี้ยมาโดยตลอดมีผู้ชายแสนดีคนหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ยอมให้เราเป็นอะไรก็ได้ตลอดเวลามันเลยเหมือนกับว่านาวเองไม่จำเป็นจะต้องพยายามทำอะไร
ใช่
เพื่อจะรักษาความสัมพันธ์นี้เพราะนี่มีคนเอาความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดอยู่ในมือโชคดีตรงที่นาวเป็นคนที่รู้สึกอะไรแล้วพูดมันมีหลายๆคนที่มันทนจนไม่รักแล้วเลยอะ
ใช่
แต่อันนี้คือยังรักนะแต่แค่อธิบายไม่ถูกว่า
อืม ค่ะ ใช่
สิ่งที่หนูอยากได้คืออะไร
แล้วช่วงนั้นน่ะหนู toxic ด้วยค่ะแล้วหนูสงสารเขาว่าหนูไม่อยากพูดอะไรให้เขาฟังแล้วอะไรเงี้ยหนูอยากอยู่คนเดียวจริงๆ
แล้วตอนนั้นคุณแม่รู้ไหมว่า
คิดว่าไม่รู้
เอาจริงเหรอนี่คุณแม่ไม่เคยรู้เรื่องนี้เหรอ
คุณแม่รู้จากในรายการไม่รู้เรื่องนี้เลย
เพราะว่าผมยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับพี่อัน
ก็ยังมาหาทุกวัน
ผมยังไปหาทุกวันเหมือนเดิมแต่ต้องเล่าย้อนกลับไปนิดนึงว่าช่วงที่ตกลงจะเลิกกันเนี่ย ไม่ถึง1วันพอตอนเย็นผ่านไปช่วงค่ำๆผมก็โทรกลับไปบอกว่าตกลงพี่ไปคิดมาแล้วนะพี่ไม่เลิกดีกว่า มันก็เลยไม่ข้ามวัน
ใช่ใช่ค่ะมันก็เลยไม่ได้ข้ามมันซึ่งหนูก็แบบ แล้วมันจะยังไงวะเพราะว่าความรู้สึกเรามันก็ยังค้าง
แล้วไงต่อ
ค่ะ
คาอยู่แต่สุดท้ายเขาก็สู้อะค่ะเขาก็ยังสู้เหมือนเดิม
ค่ะ
ให้ความสัมพันธ์เรากลับมาดีขึ้นแต่ว่ามันก็ใช้ระยะเวลาประมาณแบบ3 เดือนไหม
3-4 เดือนประมาณนั้น
กว่าที่มันจะกลับมาเกือบ
อืม
100% นะคะแต่มันก็ยังไม่ได้ 100% สำหรับหนู
คือไม่ว่าหนูจะว่าไงเขาก็ยังทำตัวปกติของเขาเคยมาหาไงก็มา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
แต่ผมไม่ได้แบบเร่งรัดนะครับ
ค่ะ
ผมให้เวลาเขาแบบไปหาเขาถ้าเขาไม่คุยด้วยผมก็ไม่คุยกับเขาผมก็ไปคุยกับแม่
ใช่ อืม
ไปเล่นกับหมาไปทำนู่นทำนี่คือไปให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้ไปไหนเขาจะได้ไม่ต้องคิดว่า
อืม อืม ใช่
ในช่วงที่ไม่ได้เจอกันผมไปทำอะไร
ทำให้หนูรู้สึกแบบรู้สึกแย่กว่าเดิมรู้สึกอยากให้เขาไปซะไปซะอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูรู้สึกว่าหนูแย่มากหนู toxic มากหนูนิสัยไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะให้เขาได้เจอคนที่เป็นผู้ใหญ่เหมือนกับเขาณเวลานั้นน่ะมันก็ประจวบเหมาะกับการที่หนูจะต้องไปเมืองนอกด้วยถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เราสองคนจะกลับมาดี เขาเนี่ย 100% อยู่แล้วแต่หนูเนี่ยยังไม่ 100% หนูก็ถามเขาตรงๆว่าแล้วถ้าหนูไปอยู่เมืองนอกแล้วมันมีความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นมาอีก
อืม
แต่หนูอยู่ไกลแล้วนะมันจะเป็นยังไง
แล้วนิวพร้อมไหมคะว่าถ้าเกิดนาวไปแล้วเขาเกิดไปมีความรู้สึกอีกครั้งแล้วเขาไปเลยอย่างเงี้ยเราพร้อมไหมที่จะปล่อยเขาไป
เราเบรกกันแป๊บเดียวสั้นๆนะครับกับเรื่องราวความรักของนิวแล้วก็น้องนาวไว้แป๊บหนึ่งครับและอ่านนะครับมาขอเป็นสะพานบุญนะครับให้กับคนที่อยากจะช่วยเหลือคนตาบอดกันครับคนตาบอดซึ่งอยู่ในโลกมืดนี่นะครับเขาจะใช้ไม้เท้าขาวเนี่ยเป็นเครื่องมือในการนำทางครับซึ่งนับว่าเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นในการใช้ชีวิตประจำวันไม้เท้าขาวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของคนตาบอดทั่วโลกเลยนะครับแต่ว่าคนตาบอดไทยจำนวนไม่น้อยเลยที่กำลังขาดแคลนไม้เท้าขาวที่จะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยตัวของเขาเองซึ่งมันก็ทำให้เขาไม่สะดวกครับถ้านึกภาพไม่ออกนะครับ ลองหลับตาสัก3นาที แล้วลองเดินในบริเวณบ้านของเราดูก็ได้ จะได้เห็นภาพว่าการใช้ชีวิตในโลกมืดเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน ไม้เท้าขาวจึงเปรียบเสมือนกับสิ่งทดแทนดวงตาของคนตาบอดที่จะนำพาเขาเดินทางไปทำอะไรก็ได้ในชีวิตที่เขาอยากจะทำรวมถึงการประกอบอาชีพทำกับข้าว นวดแผนโบราณขายลอตเตอรี่เรียนหนังสืออะไรก็แล้วแต่ ตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยนะครับมีคนตาบอดเนี่ยมากกว่า 200,000 คน และยังมีคนตาบอดมากกว่า 20,000 คนที่ยังขาดแคลนไม้เท้าขาว สมาคมประชาคมคนตาบอดไทย จึงขอเป็นสะพานบุญครับ ชวนพวกเราทุกคนเนี่ยครับมาร่วมกันสร้างแสงสว่างในหัวใจ ด้วยการซื้อไม้เท้าขาวให้กับคนตาบอดครับ ใครที่อยากจะร่วมสร้างบุญมหากุศลในครั้งนี้นะครับ สามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทย สาขาสำนักแจ้งวัฒนะเมืองทองธานีเลขที่บัญชีนะครับ 109-1-97599-4 ประเภทบัญชีคือออมทรัพย์ ชื่อบัญชีครับ กองทุนส่งเสริมการใช้ไม้เท้าขาวสำหรับคนตาบอดแห่งชาติ หรือว่าลองสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรเบอร์นี้ครับ 0899946656 หรือ 02-036-6988 ครับ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะครับที่ @TABC2016 ครับ หรือว่าสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้ก็ได้เช่นกัน หรือคุณจะหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาถ่ายหน้าจอไว้ก่อนก็ได้นะครับ โดยไม้เท้าขาวเนี่ยอันละ 600 บาท หรือคุณจะบริจาคตามกำลังจิตศรัทธาก็ได้ ร่วมกันช่วยกันบริจาคนะครับเพื่อสร้างโอกาสทางสังคมให้กับคนตาบอด สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ โดยไม่เป็นภาระของใครทั้งสิ้น
เคยคิดอยู่แล้วแหละว่าวันหนึ่งมันจะต้องเกิดขึ้น ความจริงที่มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เราคิดไว้มันเทียบกันไม่ติดเลยครับ เหตุการณ์จริงแย่กว่าที่เราจินตนาการไว้เยอะเลยครับ
โหดกว่าไหม
ก็ช็อกอะ
เรารับกับความเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้ยังไง
รักก็คือรัก